สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนำข่าวดีมาเล่าให้ฟังตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สื่อ เว็บไซต์ข่าวดัง หลายเว็บไซต์นะครับก็ลงข่าว เกี่ยวกับ กระทรวงการคลังจะ เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่อ เยียวยา คนประมาณ ห้า ล้านคน ที่ว่างงาน จากการสั่งปิดสถานบริการ ชั่วคราวนะครับ ของ ประเทศไทยนะครับก็มีการปิดสถานบริการเพื่อควบคุมโรคนะครับ นะ ก็ทำให้การปิดสถานบริการต่างๆนี้ทำให้เกิดการว่างงานขึ้นนะครับ ซึ่งการปิดสถานบริการก็มีทั้งกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆนะครับ กระทรวงการคลังครับ จากการเปิดเผยของนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผย ว่า จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้กระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการเพื่อช่วยเยียวยา กรณีคนว่างงานจากการปิดสถานบริการนะครับใช้งบประมาณ งบกลางนะครับ ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท เอามาจ่ายให้ผู้ว่างงาน ห้า ล้านคนนี่ โดยจะแจกคนละ สี่พัน บาทเลยนะครับโดยจะ ให้สองเดือน เดือนละ สองพัน บาทติดต่อกัน ในส่วนของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ ผู้ที่ประกันตนกับประกันสังคมก็จะให้หน่วยงานประกันสังคมเป็นผู้ ดูแลนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้ ดูแลเยียวยา ก็รอฟังข่าวดีนะครับพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะมีการประชุมครม.นะครับ กระทรวงการคลังจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม แล้วคณะรัฐมนตรีอนุมัติหรือไม่อย่างไรรอฟังข่าวคืบหน้ากันอีกในวันพรุ่งนี้ครับถ้า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบและอนุมัติ ก็จะได้คนละ สี่พัน บาท ห้า ล้านคน โดยแบ่งให้เดือนละ สองพัน ติดต่อกัน สอง เดือน สวัสดีครับ